เอาละครับทุกคนได้เวลาที่จะเอา Legend Limited Broly นะครับไปล้างแค้นอีกที วันนี้นะฮะเรามากับ setup ทีมใหม่นะครับอ่าผมได้มาที่ สี่ ดาวแล้วด้วยนะทุกคนแบบไปอัพเพิ่มมานิดนึงนะครับเป็น สี่ ดาวแล้ว วันนี้เราจะมาพร้อมกับ buff เซนไค ห้า เท่านะทุกคน setup นี้คือเรียกได้ว่า buff โบลี่กันอย่างเต็มที่เลยนะฮะ damage ไม่แรงให้มันรู้ไปนะครับ Equipment ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ผมไปอัปเกรดมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้เราก็มีแท็ก Saga from the Movie แล้วนะฮะ ในสล็อตสามก็จะได้ Strike Attack เพียวๆอีก รวมแล้วสูงสุดเนี่ยที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าดีมากอันนี้นะฮะ มีคีมีอะไร แล้วก็อันนี้เป็นอันที่ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพิ่มเลือด เพิ่ม base stat ทั้งหลายนะครับ แล้วก็มีเพิ่ม damage เพียวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มการ์ดฟ้าอีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปิดท้ายด้วยอันนี้นะครับ อันนี้ได้มาใหม่ล่าสุดจากของ PVP นะครับ PVP ซีซั่นนี้เลยนะครับ อย่าลืมไปฟาร์มกัน อันนี้ก็จะบวกการ์ดฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ บวกเลือดสูงสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมี Base Strike อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมี Pure Strike Attack อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์สูงสุดนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้แค่โบลี่นะครับ หลักๆ Super Saiyan ที่เป็น Powerful Opponent ส่วนเพื่อนร่วมทีมเนี่ยคือเราก็ตั้งใจเอาตัวมา buff เซนไคให้กับโบลี่นะครับ ดังนั้นตัวละครพวกเนี้ยมันไม่ได้เก่งอะไรอยู่แล้วนะครับ แบบพอใช้ได้นะครับ มีตัวนี้ Super Saiyan สามโกคูที่ได้เซนไคไปตัวนี้ก็พอใช้ได้นะครับ แต่เกสไซยาแมนหนึ่ง สองเนี่ยไม่น่ารุ่งแล้วแหละทุกคน แล้วก็เราก็จะมี buff จากโรเซ่นะครับ แล้วก็โกคูตัวนี้นะฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเบจิต้านะครับ buff ให้ Powerful Opponent เซนไคนะครับ Ability Bonus ตอนนี้อยู่ที่ สี่พัน นะฮะทุกคนอ่า Equipment เนี่ยผมใส่อีก สองตัวที่เหลือก็ใส่ตามที่มีเลยนะทุกคน เพิ่มเลือดเพิ่มอะไรได้สูงสุดก็โอเคแล้ว วันนี้เราลองเอาโบลี่เซนไคห้าเท่านะครับ ไปทดลองใช้กันดูว่า damage จะโหดแค่ไหนกัน ไปลุยกันเลยดีกว่า ไป เอาละครับ Fusion Warrior นะฮะ ทีมนี้น่าจะวัดฝีมือพอสมควรนะฮะทุกคนแบบเราจะต้อง <laughs> เรียกได้ว่านะฮะให้ สองตัวนี้เอาตัวรอดให้ได้นะครับ เพื่อเริ่ม combo นะครับสำคัญสุดคือเราต้องเริ่ม combo ให้ได้อะโอเค เก้าห้าสอง ไหวไหม มาได้อยู่นะครับนะครับสำคัญคือตรงนี้นะฮะทุกคนมารอโบลี่อีกโอเค เดี๋ยวขออีกใบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวโบลี่เปลี่ยนเข้ามาอ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงให้ disrupt ก่อนนะครับ แล้วค่อยโอเค จังหวะนี้แหละนะครับจั่วได้อีกสักใบไหมโอ้โหดู damage <laughs> ไม่การ์ดไม่ขึ้นแล้วทุกคน โอเค ไม่เป็นไรครับเขาเริ่ม combo บ้าง ก็ถ้าทีมนี้โบลี่ก็จะแทงได้ดีหน่อยนะทุกคนมันก็ buff เลือดมาพอสมควรนะฮะแต่ถ้าถามว่าจุดอ่อนที่สุดของโบลี่ตัวนี้คืออะไรนะครับ ก็คือเรื่องการตั้งรับนี่แหละนะ มีเขาเรียกว่าอะไร defense เนี่ยน้อยมากทุกคนแบบไม่มีอะไรที่เอาไว้ลด damage ศัตรูจริงๆจังๆโอ้โห เรียบร้อยไป มา อ้าว โอ้ ช้าไปหน่อยครับ อ่ะ ไม่เป็นไร โอเค สีเหลืองตีไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เราเกรดเต็มแล้วด้วยนะฮะ เดี๋ยวรอจังหวะแปลงร่างกันเลยดีกว่า โอเค เขาชิงเปลี่ยนร่างไปก่อนแล้วฮะ ก็ข้อดีของการกดเปลี่ยนร่างกดเมนก็จะเราจะได้เกรดหลบคืนด้วยนะครับ โอ้โห โดน พี วี โอเค เอ่อ อ่ะ รับ รับอีกเล็กหน่อยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมีฮิล โอเค พอแล้ว พอแล้ว <laughs> โอเค เอาเกสไซยาแมนมาเริ่ม combo เก็บ ค่อยๆ ไอ้นี่ให้ตัวนี้ตอบไปก่อนนะครับ เราจะได้รอ cooldown เปลี่ยนตัวกับโบลี่กลับมาได้นะฮะ <laughs> damage นี่คือแบบ <laughs> ไม่มี damage เลยนะฮะเกสไซยาแมนหนึ่งสองโอเค อ่าตัวนี้ยังพอมี damage บ้างนะครับ เพราะเพิ่งได้เซนไคไปโอ้ไม่พอมีหรอกเยอะเลยแหละ นี่ขนาดแพ้ธาตุโอเค <laughs> อ่าเปลี่ยนร่างไปเลยครับทุกคน เอาละเราได้เวลาของจริงนะครับ ทุกคนมาดู damage โบลี่ร่างนี้กัน <laughs> การ์ดแดง การ์ดแดงใบเดียวครึ่งหลอด โอ้โห อ่ะ rush ไปเลยครับ โอเค <laughs> damage เวอร์มากนะฮะ นี่คือเซนไคห้าเท่าทุกคน โอ้โห ครับ แต่ก็อย่างที่รู้นะฮะ ทีมมันก็คือแบบ <laughs> อีกสองตัวที่เหลือก็คือทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ แต่ยังดีที่ Super Saiyan สามโกคูนี่คือได้เซนไคมานี่เก่งขึ้นมากๆนะฮะ
どうした？もう終わりか？
ทีมอะไรไม่รู้ <laughs> ดูไม่ออก เหมือนทรง Family ผสมโบลี่นะฮะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเค เราใช้การ์ดเขียวไปเลยครับ จะได้ buff damage ด้วยนะฮะ จัดไป โอเคเขาเปลี่ยนโบลี่เข้ามาจะดีเหรอ เอาการ์ดฟ้า <laughs> เอาการ์ดฟ้าไปกิน เรียบร้อยเลยไหม <laughs> โบลี่ โบลี่ล่วงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค อ่ะ โกคูนาเมก โอ้โห ทุกคน <laughs> นี่นี่นี่ขนาดแพ้ธาตุ อ่ะ โอเค ultimate โกฮังใช่ไหม โอเค โดดให้ด้วยอย่างนี้ <laughs> โอ้โห สามใบเท่านั้นทุกคน อ่ะ เอา LF ไปกินเลยแล้วกันอย่างนี้นะครับ จัดให้ถึงที่ โอเค ตายไหม <laughs> นี่ขนาดยูขึ้นมาแล้ว โอ้ my god
この俺にかなうはずもない。
เอ่อ จี ที ผสม Golden Frieza โอ้ยโดน พี วี โอเค อ่ะ ยังไง <laughs> เอาได้เริ่ม combo แล้วครับ มา ยังมีการ cover change อยู่นะครับ แต่ใกล้หมดแล้ว โอเค การ์ดเขียวไว้ก่อนนะครับ อีกสักนิด อีกสักนิด เอ่อ อ่ะ การ์ดแดงไปแล้วกัน เอ้ย โอ้ ผม drop combo ว่ะ ไอ้การ์ดเขียวนี่ต้องต่อการ์ดเลยมั้งเนี่ยนะครับ โอ้โห โดน cover change แบบนี้ อ่า เอาใครมารับแทนดี อ่ะ เกสไซยาแมน <laughs> หนึ่งสอง ทำหน้าที่ไปนะฮะ รับ damage อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ คือไม่มีประโยชน์ในทางอื่นเลย โอเค โอ้โห โอ้โห นั่น นั่นถ้าไม่มีเกรดนี่คือ น่าจะจบนะฮะ โอเค เราคงต้องยอมโดนแล้วล่ะครับ ไม่มีเกรดหลบเปลี่ยนตัวไม่ได้ <laughs> เฮ้ย เขา drop combo เฉยเลย โอเคมา เราเริ่ม combo ได้แล้วครับ เปลี่ยนโบลี่เข้ามาเลย เอากัน cover change นะครับ เอ่อ ใบเดียวจะตายไหมทุกคน แต่เขาน่าจะเปลี่ยนตัวแหละมั้งนะฮะ เพราะเราเริ่มตรงนี้เรายังกะอ้าเออ กันได้เลยนี่หว่า โอเค สวยงาม <laughs> อ่า อย่างนี้ก็จบนะฮะ <laughs> โกจิต้าสี่ เรียบร้อยไปนะฮะ จะเปลี่ยนตัวเหรอ โอ้โห damage โคตรเวอร์นะทุกคน แล้ว แล้วเวลาไอไอห้ามเปลี่ยนตัวมันไม่นับเป็นไอ้นี่ด้วยไง ไม่นับเข้ากับเกรดไอโกจิต้าสี่ด้วยนะครับ โอเค รอดูจังหวะก่อน โดดไหมน่ะ อ้าว เขาไม่โดดแต่เขาถอยหลัง โอเค เสร็จเลยอย่างงี้ อืม มา ตัวเจ้าปัญหาก็ตายไปแล้ว โอ้โห นั่นคือการ์ดแดงใบเดียว โอ้ my god Golden Frieza เละ เละจริงนะฮะ อ่ะ มา เอา Super Saiyan สามมาครับ เฮ้ย drop ผมดันไป drop อ้าว โดนด้วย อื้อหือ เมื่อกี้ rush เสี่ยงมากนะครับ โชคดีที่ยังโดน โอเค ก็ตัวนี้น่าจะ endurance นะครับ มันผมยังไม่ได้ trigger endurance เขาใช่ไหม น่าจะใช่นะฮะ น่าจะยังเหลือชีวิตอยู่ โอเค ไม่เป็นไรครับ เอาไปชีวิตหนึ่งก่อนจะได้ง่ายขึ้นหน่อย โอเค <laughs> นิ่งอย่างนี้ก็โดนนะฮะ โอ้โห ดูดิ นี่แพ้ธาตุนะทุกคน <laughs> เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัว อ้าว อย่างนี้ เสร็จดิ ได้เวลา LF อีกแล้วครับ รัวๆเลยวันนี้ <laughs>
この俺にかなうはずもない。
เอ่อ จี ที ผสม ยู ไอ Goku อย่างนั้นเหรอ เป็นทีมที่แปลกมาก โอเค เราน่าจะรับ damage ได้บ้างนะครับ Super Saiyan สาม โอ้โหโดนหนักจริงๆ โอเค เอาชาร์จมาอย่างนี้ก็ได้เริ่ม combo แล้วครับ อ่า เปลี่ยนโบลี่เข้ามาเลยนะครับ เออ ให้ให้เขาใช้ gauge counter ไปก่อนทีนึงนะครับ โอ้โห การ์ดเขียวอย่างนี้ <laughs> ยุ่งแล้วไงทุกคน อ้าว drop drop อย่างนี้ drop นะฮะ ตายได้ไหมเนี่ยในใบเดียว <laughs> นั่นการ์ดแดงนะ โอ้โห ดู โอ้โห ต้องเปลี่ยนรัวๆเลยนะฮะ โอเค นี่ถ้ามีการ์ดเหลืองอีกใบนึงนี่ ยู ไอ น่าจะเสร็จนะครับ โอเค เราเปลี่ยนร่างไปเลยครับ จบๆไป แต่การ์ดฟ้าไม่น่าได้ปะต้องรอเขาโดดนะฮะ โดดไหมเนี่ย อ่า ไม่เป็นไร โอเค แบบนี้เสร็จ <laughs> damage โอเค เรียบร้อยไปครับ
次に死にたいのはドイツだ。
เอ่อ ทีมอะไรวะ จี ที ผสม Evil Blue บูล่างมารกับ จี ที ทีมอะไรวะเนี่ย โห ไหนขอดู damage หน่อย อ่ะ เอาการ์ดแดงต่อไปเลยครับ มาการ์ดฟ้าสองใบครับผมฮะ ใครเข้ามาน่าจะตาย โอเค เขาปล่อย Evil Blue ตายเลยนะครับ ความคิดที่ถูกแล้วนะครับ โอเค เราโดนบ้างนะฮะ เอ่อ น่าจะแทงได้อีกหน่อยนะครับ เพราะเปลี่ยนร่างก็ฮิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เราได้บ้างนะครับ การ์ดฟ้านี่ตายไหม น่าจะเปลี่ยน อ้าว ไม่เปลี่ยนโอเมก้าด้วย โอ้โห มั่นใจเกิน เรียบร้อยไปนะ <laughs> damage โห ไม่อยากคิดเลยนะฮะทุกคน ถ้าเกิดดาวสูงกว่านี้มันจะขนาดไหนวะเนี่ยนะครับ แต่ก็อย่างที่รู้นะทุกคนทีมนี้ <laughs> นะฮะ คือพลาดเราก็ตายได้เหมือนกันนะครับ เป็นทีมที่แบบวัดดวงมากๆนะฮะ โอเค ให้เกรซไซยาแมนหนึ่งสองมาแทงครับ <laughs> มีหน้าที่แค่นี้นะครับ มาให้คนครบ โอเค เฮ้ย แทงได้อยู่นะเนี่ย มาเอาการ์ดเหลืองชนไปครับ บาสชนไปเลย โอเค เราได้บ้างนะครับ มา เออ แต่เขาผนึกการ์ดเราไว้เนี่ยสิ ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> อ่ะ รอก่อนนะฮะ โอเค มาสลับสลับกันแทงนะฮะ สองคนนี้ทำหน้าที่ <laughs> แทงให้นานที่สุด โอเค แบบนี้ การ์ดฟ้าตายไหมทุกคน แต่เขามี indestructible ป่ะ น่าจะยังไม่ได้พอกเขานะฮะ โอเค ตายป่ะ โอ้โห <laughs> damage มันเวอร์มาก โดดให้ไหม โดดให้ไหม ไม่รู้หรอกการ์ดฟ้าไปแล้ว โอเค เรียบร้อยไปฮะ เอ่อ เออผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทีมนี้จะเรียกว่าทีมอะไรดีนะทุกคน <laughs> แปลกตามากนะฮะ เอ่อ โอเคเรา cover change ได้ครับมาเราก็ต่อด้วยการ์ดฟ้าไปเลยตายไหมเนี่ยสองล้านสาม ไม่น่าตายนะ Orange Piccolo ถึกอยู่ ได้เท่าไหร่ โอ้โหเหลือหกแสน โอ้โหโคตรแรงทุกคนคือนี่แค่สี่ดาวนะโบลี่ผมอะ โอเคเราได้นะครับ เขาเปลี่ยนไหมโอเคได้ชีวิตแรกไปนะครับ โอ้โหถ้ามันดาวเยอะกว่านี้จะเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> ไม่อยากนึกสภาพเลยนะฮะ มา อย่างรวดเร็วนะฮะ โอเคเกรดเราก็ใกล้เต็มนะครับใช้การ์ดอีกใบโอเคสลับ Super Saiyan สามเข้ามาก่อน โอ้โหพุ่งมาอย่างนี้ โอ้โหไม่ทันตั้งตัวเลย โดน mid range strike เข้าไป อ่ะเกสยาหนึ่งสอง ตัวนี้ก็ไม่ได้เห็นนานแล้วนะฮะโอ้โหทั้งคู่เลยอะทั้งทีมเลยแหละจริงๆฮะเป็นทีมที่แหวกแนวมากๆนะครับโอ้โห rush เลย <laughs> ไปแล้วหนึ่งสองเรา อ่ะแดงไหม ลองดู เฮ้ยเดาถูกเฉย อ้าวโอ้โหเขาซวยพอสมควรนะฮะอ่ะไม่เป็นไร มาโบลี่เข้ามาเลยดีกว่านะครับเอ่อเปลี่ยนร่างไปเลยแล้วกันทุกคน นะเพื่อความชัวร์เราจะได้ห้ามเปลี่ยนตัวเขาด้วยนะครับ มา <laughs> อ้าวอย่างนี้ไม่ได้พาก เอาเอาหัวพิกโกโลสองตัวชน <laughs> เดี๋ยวมันก็รวมร่างกลับเข้าไปกันหรอกอ่ะโอเคนะครับเรียบร้อยไปแมตช์นี้นะฮะ โอ้โหคนนี้ผู้เล่นก็อดแรงเก่านะครับสุดยอดดาวสูงมากนะฮะ มาดูกันดีกว่านะฮะ เขาเอาโบลี่ตัวนั้นมาลองหรือเปล่าแต่ทีม จี ที นี่โอ้โหอ้าวกดไม่ทันนะครับอ่ะไม่เป็นไรโอ้โหการ์ดเขียวอย่างนี้ อือหือ <laughs> โอ้ my god หนึ่งสอง จะล่วงแล้ว <laughs> จะล่วงแล้ว เดี๋ยวเอา อ่ะโอ้โหไม่ทันครับสลับไม่ทันอ่ะไม่เป็นไร ไปแล้วหนึ่งโอ้โดน พี วี อีกโอเคเขาแท็บเฉยๆ อ้าวการ์ดเขียวได้ครับมาตาเราบ้างแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเอาการ์ดฟ้ายัดเขาต่อเลยฮะอ่ายังอีกหน่อยดีกว่า โอ้โหมันแรงไปว่ะทุกคนมัน <laughs> เกรดก็ขึ้นมาแล้วอ่ะไม่เป็นไรครับมา อ้าวได้การ์ดฟ้าพอดีตายปะเนี่ย <laughs> เกือบตายนิดเดียวโอเคเรียบร้อยไปครับ มาเราเปลี่ยนร่างไปเลยดีกว่านะครับจบจบไป เออไม่แน่ใจหลบทันไหมน่าจะทันอยู่นะฮะ โอเคเรา อ๋อมียังมีเกตอยู่นะฮะ อ่ะชนกันไปเลยครับถ้าเราได้นี่เขาน่าจะจบโอ้โหเก้าเก้า <laughs> เอาวะมา เกตนี่ขึ้นไม่ทันนะครับดู damage <laughs> เรียบร้อยไป ยู จี สี่ นี่คือโอ้โหโดนหนักมากนะทุกคน โอเคเหลือโอเมก้านะครับเอาการ์ดฟ้าไปน่าจะ สองล้านตายไหมทุกคนเรียบร้อย <laughs> นี่ถ้าไม่มี Indestructible นี่ก็คือเรียบร้อยไปแล้วนะฮะเฮ้ยจับได้จับได้ปะอ่ะเอาการ์ดเขียวอีกใบอ่ะ rush ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนจบจบไป โอเค ถ้าเดาถูกก็เรียบร้อยครับ อ่า <laughs> ไม่ไม่เรียบร้อย เลือดเขาเหลือ เจ็ดพัน อ่าผมไม่มีเกตหลบด้วยคงต้องอ่ามีนี่หว่าลืมไปโอเคมา เรียบร้อยแล้วแหละ อ่ะจบด้วยการ์ดฟ้าให้ Super Saiyan สามโกคูจบบ้างนะฮะให้มาเป็นกระสอบทรายอย่างเดียวไม่ได้นะฮะ Powerful Opponent แหละนะทุกคน ไอคิดบูนี่ผมกังวลนิดนึงว่ะทุกคนมันตัวฟ้าด้วยนะฮะนี่ไง โอ้โหแต่ก็ damage ได้อยู่นะ จริงๆคิดบูนี่เป็นตัวที่แบบเออคนมองข้ามกันนะทุกคนแต่แบบมันเซนใครมาแล้วมันแบบมันเวอร์มากนะ แบบทำได้หลายอย่างมากโอเคเปลี่ยนโบลี่เข้ามาก็ค่อยสบายหน่อยเอาการ์ดฟ้าไปสองล้านสองอ๋อเปลี่ยน Golden Frieza เข้ามาสงสัยจะกลัวโดน one shot นะฮะโอ้โห Golden Frieza ก็โดนหนักอยู่พอสมควร โอเครอโดดไหมอ่าไม่โดดไม่อะไรเลยก็เรียบร้อยไปครับชีวิตแรก อือหือ comeback นี่แรงอยู่นะ โอเค crash ไปครับ โอ้โหเก้าสองแปดเอ้าชนะอีก โอ้โหนึกว่าช้าแล้วนะครับ โอเคมา อ้าวเขาโดดนะครับจับได้มา อืมเอาการ์ดแดงไปกิน อ่าโอเคการ์ดเหลืองไปก่อนนะครับไม่มีการ cover change การ์ดเหลืองศัตรูนะฮะ โอเคตายได้ไหม โอเคเปลี่ยนบูเข้ามานะครับอ่าเดี๋ยวเราเอาโบลี่เข้ามาครับ โอเค อ่าเดี๋ยวผมใช้การ์ดไปอีกสักหน่อยโอเคคีย์ไม่พอละอย่างนี้ อ่ะได้อีกสักใบ <laughs> โอเค เอาให้คุ้มที่สุดนะฮะ มาลุยกันต่อ เนี่ยโอ้โหคิดบูก็แทงดีอยู่นะทุกคนนี่ขนาดเซนไคห้าเท่านะครับแต่เราเราก็โจมตีเข้านี่ก็ถือว่า <laughs> ถือว่าแรงมากแล้วนะ โอเคคิดบูก็น่าจะดาวสูงพอสมควรนะฮะจำไม่ได้เหมือนกันว่าดาวเอาไว้โดน พี วี ว่ะ โอเค อ่ะ ให้เกสเซียแมนเข้ามาตายแทน <laughs> โอ้โหดูดูโอ้โหสองใบ สองใบล่วงนะฮะเกสเซียแมน เออหมดสภาพนะฮะอ่ะมา โอ้โหนี่เลือดเขาเต็มอีกรอบแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่เราต้องรัดใช่ไหมเนี่ยคิดบูนะฮะโอ้โหโอ้โหการ์ดฟ้าแรงอยู่นะเนี่ย โอเค อ่ะละโอ้โหรัชไม่ทันนะครับไม่เป็นไร โอ้โหรอดไหมเนี่ยโกคู โอ้โหอ่ะเขาประมาทนะฮะ อ่ะก็ตายอยู่ดี <laughs> โอเคไม่เป็นไร หนึ่งต่อสามแล้วนะฮะทุกคนจังหวะนี้โอเคอันติเบตมาอย่างนี้เราได้เริ่มบ้างนะครับ รัชไปเลยดีกว่าจบจบ โอเค ต้องจัดการรีบจัดการไปสักตัวนึงก่อนนะฮะทุกคน สถานการณ์แบบนี้ไม่นั้นเสียโอ้โหดูสิ เดาได้อีก หนักเลยงานนี้ โอเคจัดการ Golden Frieza ไปเออนี่ไงฆ่าแล้วได้เกรดหลบคืนนะฮะ คุณสมบัติเดียวกับ ยู วี บี นะครับเป็นอะไรที่โกงพอสมควรเลยอ่ะเขาเปลี่ยนร่างบ้างนะฮะ มาลุยกัน The Hawk กับ The Hawk นะฮะ โอเคมาแบบนี้ก็โดนนะฮะ เรียบร้อย <laughs> สองดอก สองดอก อ้าวได้ดิอย่างนี้โอ้โหจบเลยวะเนี่ย เรียบร้อยไป
今楽にしてやる。この俺にかなうはずもない。
เอ่อ Fusion Warrior นะครับแบบบวกซามาสึ โอเคโอ้โหหลบได้ไงวะน่ะ มาเอาการ์ดเหลืองไม่กิน มาตาเราบ้างนะครับ โอเค <laughs> จริงๆซามาสึนี่ก็ถึกอยู่นะ โอเคโอ้โห ยู วี บี โดน อ๋อแต่คู่นี้น่าโอ้โหไม่เป็นปัญหาเลยฮะสงสัยเขาบิวทีมมาไม่ค่อยดีนะฮะทุกคนโดนหนักมาก โอเคไม่ไม่ได้สังเกตดาวดาวเขาประมาณเท่าไหร่เว้ยโอเคแปลงร่างไปเลยครับจะได้ได้การ์ดมาต่อ combo นะฮะ โอเค โดดไหม อ้าวได้ด้วยว่ะ <laughs> เรียบร้อยแล้วสั้นมากแต่ละแมตช์นะทุกคน
もう終わりか？
เฮ้ยผมลืมกดอัดตอนไอ้นี่นี่ว่า <laughs> โอ้โหเกือบกดอัดไม่ทัน โอ้โหทีมเอ่อ โกฮังล้วนใช่ไหมแต่เขามีเกสไซย่าหนึ่งสองด้วย เออจริงๆนะไอตัวอัลต้าโกฮังนี้ก็อาจจะเป็นปัญหากับโบลี่ได้อ้าวได้ดิอย่างงี้ สงสัยเขารอใช้การ์ดฟ้านะฮะพลาดจังหวะไปหน่อยโอ้โหโดโดน <laughs> ดีนะเกตเขาหมดแล้วนะฮะ โอ้มา mid range อย่างนี้เลยเหรอเอาการ์ดเขียวไปกิน โอเคมา อ่าเอาการ์ดฟ้าไปเลยแล้วกันใครเข้ามาน่าจะตาย โอเคอ๋อปล่อย <laughs> ปล่อยบีสตายเลยเหรอโอเคเรียบร้อยไปครับเราได้เกตหลบคืนด้วย โอเคมา <laughs> ดูเกสไซย่าแมนหนึ่งสองนี่เขาไม่ได้เซ็นไข่เกสไซย่าแมนด้วยนะเนี่ย โอเคเปลี่ยนร่างไปเลยครับ ใช้อะไรมาไม่รู้การ์ดฟ้าไปเลยแล้วกันถ้า blast ก็คือจบแน่นอนโอเคเขาไอ้นี่ tackle อ้าวเรียบร้อยดิอย่างเงี้ย อ่าสะใจมากนะครับจัดการไอตัวแสบ Super Saiyan สองโกฮัง
この俺にかなうはずもない。
อันนี้แมตช์สุดท้ายแล้วนะทุกคน เหมือน Fusion Warrior แต่ ยู ไอ Goku นี่ไม่รู้มาจากไหนนะฮะ งงมาก โอเค เราโดนก่อน แบบนี้ไม่ไม่ค่อยดีนะฮะทุกคน <laughs> ไอ คือแบบไอ โบลี่นี่มันมีแค่เขาเรียกว่าอะไรกัน cover change แค่ตอนที่สลับตัวเข้ามาไงทุกคนร่างแรกเนี่ย นะครับ แล้วก็ตอนเกรดเต็มเนาะดังนั้นเราต้องแบบ ให้แน่ใจมากๆแล้วว่าเราแบบเราเริ่ม combo ได้ถึงจะค่อยเปลี่ยนโบลี่เข้ามานะฮะไม่นั้นไม่คือไม่คุ้มเลยแบบเมื่อกี้นั่นเอง <laughs> โอเคแทงได้แหละนะครับทุกคนตัวเหลือง โอเคแทงดีเลยแหละโหมา อ่ะใช้การ์ดเขียวไปก่อนนะครับ เพิ่ม damage การ์ดเหลืองโอ้โหโดนงี้ อ่ะแทงไปก่อนนะ <laughs> โอ้โหโดนหนักอยู่นะ ยู จี สี่ โอ้ my god เอาโอเค P ไม่ใช่ พี วี ดิ Special Cover Chain ไปแล้วก็การ์ดฟ้าตายไหมทุกคนสองล้านสี่ผมว่าตายว่ะ <laughs> ตายเรียบร้อย โอ้โหตัวเก่าเกินมา โอเค พี วี ได้ครับมาโอ้โห <laughs> โอ้ my god นี่ขนาดตัวใหม่ทุกคนแรงมากนะฮะนี่ถ้าคือทีม ทีมไหนมีตัวเหลืองเยอะๆนี่คือเรียบร้อยแน่นอนนะฮะ โอเคเหลือแค่ ยู จี สี่ นะครับมาอ้าวเริ่มได้ครับ อ๋อแต่จะติดเกรดเขาสิแหมเซ็งเลยถ้าไม่มีเกรดนี่คือสามการ์ดเท่านั้นทุกคนล่วงแน่นอน โอเค โดดให้อีกที อ่ะ การ์ดฟ้า <laughs> ไม่จบ <laughs> เกรดไม่มีเกรดแล้วเรียบร้อยนะครับ ตายแน่นอน สองล้านเนี่ย อ่าครับ ถ้าชอบวิดีโอนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะ โหดมากๆจริงๆโบลี่ <laughs> เป็นไข่ห้าเท่าทุกคน แมตช์มันสั้นมากเลยนะเนี่ย
この俺にかなうはずもない。